สวัสดีครับ วันนี้BigChornรถบ้านนะครับ ก็มีรถมานำเสนออีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่ผมจะมารีวิวนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัว Toyota Soluna นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะฮะ เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็นตัวหยดน้ำนะฮะ soluna เนี่ยมีตั้งแต่ เก้าสิบเจ็ด นะครับจนถึง เก้าสิบเก้า นะครับ ก็คันนี้นะฮะมาพร้อมกับยางใหม่ป้ายแดงนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะฮะ เป็นยี่ห้อดันลอปนะครับ แล้วคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ชอบตัวถังที่สวยงามนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยอาบน้ำมาเมื่อต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ก็คันนี้นี่เติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็ภายใน สวยงามนะครับ แล้วก็แอร์เย็นนะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้ครับพูดราคาเลยครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ต่อภาษีนะครับ ก็จะขายแบบนี้ก่อนนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทพอนะฮะ เพราะว่า อยากจะจัดโปรนะครับสำหรับต้นปีนะฮะ แล้วก็จะดึงคนให้มากดติดตามเยอะๆนะครับ เพราะว่าถ้ายอด subscribe ยอดติดตามเนี่ยครบ หนึ่งแสน เมื่อไหร่ ผมจะแจกรถยนต์หนึ่งคันทันทีนะครับผม อ้าวสำหรับคันนี้ไปดูกันก่อนเลยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไง ไปครับ ครับ soluna คันนี้นะครับ เป็นรถปี เก้าสิบเก้า นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นตัวมุมส้มนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นล้อกระทะนะครับ เป็นยางใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่ติดรถเอ่อโตโยต้ายาริสมานะฮะ แล้วผมก็ไปดักไปเฝ้ามานะฮะ จนได้มานะครับ นะฮะ นะครับ ก็เลยได้มาใส่นะครับสำหรับคันนี้นะครับ อ่า สีสันภายนอกก็จะเป็นสีเทานะครับ ทำมาใหม่ตอนต้นปี หกสี่ นะครับ อ่า คร่าวๆก็เท่านี้นะครับผม แล้วก็ภายในนั้นเนี่ยก็ภายในเดิมนะครับ จะมีเกจวัดดิฟฟี่ สามตัวนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับ แต่ว่าเจ้ากล้องหน้านี้ เอส ดี card เราต้องมาหาซื้อเองนะครับ เพราะว่าเป็นของส่วนตัวเนาะ นะ นะครับ คร่าวๆภายนอกประมาณนี้ก่อนนะครับ ปี เก้าสิบเก้า นะครับ ราคาขายแค่ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ นะฮะ กับสภาพแบบนี้นะครับผม แล้วก็พาให้คุณเดินทางไปไหน ได้ทุกที่เลยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีสันแบบเจาะลึกกันครับ เอาละครับ มาดูกันที่สีสันนะครับ สีสันเนี่ยทำมาใหม่เมื่อต้นปี หกสี่ นะครับ แต่ว่าลักษณะการจอดเนี่ย เจ้าของก็จอดอยู่ใต้ต้นไม้นะฮะ ที่แรกที่ได้มาเนี่ยใบไม้ใบเล็กๆเต็มเลยนะฮะ เป็นคล้ายๆพวก น่าจะโดนพวกยางนะครับ ยางไม้เห็นไหมครับแบบนี้ นี่จริงๆมันก็ออกแล้วเนี่ย เออเว้ย แม่ไม่ได้ปั่นเนาะ เขียดไปหน่อย เอาออกหมดเลยเนี่ยเอาออกนะครับ เอาไปขัดเอาหน่อยนะครับ ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยต้องบอกว่าเต็มเลยนะครับ จะมีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆ แทบแทบ แทบจะไม่ค่อยมีริ้วรอยเนาะ แล้วก็ตัวคาดข้างตรงนี้ปกติเป็นสีดำใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นยาง แต่ว่าก็ได้ทำสีพ่นทับไปเลยนะครับ เนี่ยก็จะมีริ้วรอยเหี่ยวนะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นยางเนาะ สีมันจะเกาะยากหน่อยนะครับ ประตู แก้ม ฝั่งขวาเนี่ยสวยงามทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงนะฮะ รอยการขัดนะฮะให้เห็นนะครับ นะฮะ มาดูกันที่ไฟหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแตกนิดนึงแต่ว่าน้ำไม่น่าเข้า ไม่เข้าแหละนะฮะ เพราะถ้าเข้านี่ยังไงก็ไม่ออกนะมันออกยากมากนะต้องเปลี่ยนลูกอย่างเดียว เอาละมาดูกันที่กันชนหลังนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ นะฮะ ฝาท้ายเนี่ยก็จะมีไอ้พวกยางนี่แหละเต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ แต่ว่า จะมีหนักๆตรงที่หลังคานะครับ ช่วงช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ นะฮะ ช่วงสะโพกหลังซ้ายนะครับ นี่จะมีรอยครูดตรงนี้เห็นไหมครับ นิดนึงนะฮะ ประมาณนี้เอง ประตู ซ้าย จะมีรอยเล็บจิกตรงนี้นะครับ ด้านในนะครับ นะฮะ ก็ประตูด้านซ้ายจะมีตรงนี้นิดนึงแมวข่วนนะครับ อ่ะโอเคเนาะแก้มหน้าซ้ายก็จะมีนิดนึงด้วยนะฮะ ตรงนี้เอาละ มานี้แล้วกันเนาะเพราะว่ารถเนี่ยสีสันเขาดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่จำเป็นต้องหาตำหนิแต่ว่า สำหรับรถมือสองนั้นนะครับอะไร อะไรใดก็แล้วแต่นะฮะมันต้องมีจุดบกพร่องมั่งนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตามสภาพนะครับเพราะว่าเอ่อ คือผมต้องบอกว่ายังไงดีคือรถมือสองอ่ะมันก็มีบ้างนะฮะอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าอะไรที่เยอะเนี่ยผมก็ไม่เอามานะครับแล้วก็อะไรที่ผมทำได้ผมก็จะทำนะครับจากนี้นั้นมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูปีเนาะอ่ะนี่สัปดาห์ที่สี่สิบสามกับหัวนะครับ อ่าปียี่สิบเอ็ดอ่าโอ้โหแจ๋วจริงๆนะฮะเอาละเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ หกหมื่นสามพัน บาทกับ Soluna เก้าสิบเก้า คันนี้ ครับเปิดประตูมาดูที่ภายในนะครับสำหรับแผงประตูนั้นก็สะอาดสวยงามนะครับจะมีเหี่ยวตรงด้านล่างนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดอ่อนของ soluna นะครับทุกคันเลยนะครับ แผงประตูนี้จะชอบมีปัญหานะเหี่ยวนะครับ ฐานรองนั่งฝั่งขวานะครับเบาะคนขับนะฮะจะมีปีนะฮะ นะครับ ส่วนเบาะ นะครับก็จะถูกหุ้มไว้ด้วยเอ่อ เป็นหนังนะครับนะฮะ ช่วงพนักพิงนะครับเป็นชุดเสริมนะครับซื้อมาหุ้มนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันดีอยู่แล้วนะผมก็เลยไม่เอาออกนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังก็ไม่ขาดด้วยนะฮะก็ทำให้เรานั่งได้กระชับขึ้นนะครับหนึบขึ้นนะฮะ มาดูกันที่ภายในนะครับ ช่องแอร์ต่างๆนั้นก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อยนะครับซื้อซ่อมมาซ่อมให้มันหันพร้อมๆกันหมดนะฮะ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมี book service ด้วยนะครับแน่แม่ยังอยู่สุดยอดจริงๆนะครับ ติดตัวเกจวัดนะครับ วัดไฟนะครับ แล้วก็วัดความร้อน หม้อน้ำนะฮะ นะฮะแล้วก็สวยตัว vacuum เนี่ยก็ต่อหลอกนะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้ารถนะครับ ก็ตัวนี้ก็ต้องซื้อ memory มาใส่เองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อตรงนะฮะอยู่ด้านหลังนะครับสายนะครับ ส่วนตัวจอเนี่ยก็จะเป็นจอ touch screen นะครับ สามารถบลูทูธได้นะครับเล่น ยู เอส บี ได้นะครับของ Techline นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ พวงมาลัยนั้นนะครับเป็นพวงมาลัยโมโม่นะครับ แล้วก็เลขไมล์ตัวนี้เนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับผมนะฮะ อ่ะโอเค ระบบแอร์ต่างๆก็เย็นหมดเนาะ แต่ว่าตัวนี้จะมีตรงนี้นะครับ เอ่อเอ่อแผ่นครอบเกียร์นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ขายสภาพเลยเนาะ เพราะว่าถ้าต่อสีแล้วจะเปลี่ยนเนี่ยผมก็จะขายสักหกหมื่นแปดพันนะครับ ก็มีถูกบ้างแพงบ้างนะครับ สลับกันไปนะฮะ เพราะว่ารถตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกเหมือนเหมือนเมื่อก่อนโควิดนะครับ เมื่อก่อนโควิดรถถูกมากนะฮะ พอมีโควิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ก็ทำให้รถส่วนตัวเนี่ยคนหันมานิยมกันนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปนั่งรถโดยสารนะครับ ไปปะปนกับคนอื่นเนาะ โอเค สำหรับคันนี้ก็แผงบังแดดก็สะอาดสะอ้านนะครับแหมมีเจิมซะด้วย เอาละอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทเครื่องเพื่อเช็คจอกันนะครับผมไป เอาละครับ กุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้รีโมทใช้งานได้นะครับ นะฮะ สตาร์ท เอาละเรียบร้อยนะครับ จะไล่มาการเปิดแอร์ก่อนนะครับ โอ้โห แอร์เย็นนะฟุบขึ้นมาเลยนะฮะ จอก็ติดเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวจะบอกว่าติดหลอกๆนะตรงรุ่นด้วย toyota นะครับ นะอันนี้ผมตั้งเป็นบลูทูธอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมก็ใช้บลูทูธได้นะครับ เอ่อ จะเล่นพวกเอ่อ ยู เอส บี ก็ได้นะฮะ แต่ ซี ดี เนี่ยผมหาช่องไม่เจอนะ มันน่าจะไม่มีแหละ อ๋อมีไว้ มีอยู่บนนี้ <laughs> ช่องใส่ ซี ดี อยู่ข้างบนนะครับ อ่ะคร่าวๆก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งเบาะหลังกันนะครับ เปิดประตูหลังออกมานะครับ ก็จะต้องแจ้งก่อนว่าตรงแผงประตูฝั่งขวาเนี่ย ไม้เนี่ยจะมีเปื่อยๆนะครับ อ่าก็เป็นเรื่องปกติของ soluna นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ นะฮะ แล้วก็ เบาะด้านหลังนี้สะอาดสะอ้านนะครับ ตรงช่วงพนักพิงนะครับ สะอาด ถือว่าใหม่เลยทีเดียวนะครับ ดูดฝุ่นเรียบร้อย แต่ว่าตรงนี้เอาไม่ออกนะครับ แต่ถ้าขัดไปเรื่อยๆก็อาจจะจางขึ้นนะครับ อาจจะเป็นคราบพวกน้ำหรืออาหารการกินที่ เคยกินเอาไว้นะครับนะฮะสำหรับตรงนี้ก็มีไลฟ้าด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็ภายในสำหรับ soluna นั้นก็จะเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่กว้างไม่ใหญ่นะฮะ ถ้าคนขับหรือคนด้านหน้าเนี่ย ดันเบาะขึ้นไปหน่อยก็จะนั่งสบายนะครับ ตรงนี้ก็ผมปรับห่างออกมาเนาะเพื่อถ่ายรูป เลยทำให้ด้านหลังแคบไปนิดนึงนะครับผม ก็จะมีช่องวางแก้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะมีที่ใส่สัมภาระเพิ่มเติมนะฮะ อ่ะสำหรับภายในก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูด้านฝากระโปรงหลังกันนะครับผม เอาละครับเปิดฝาท้ายออกมานะครับก็จะเจอความโล่งแบบนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยหายางอะไหล่อยู่นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยไม่มีนะฮะแล้วก็ตอนนี้ร้านปิดเนาะวันนี้เป็นวันที่สามนะครับบางร้านก็ยังไม่เปิดเอาละครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับซอกนะฮะก็เดิมนะครับผม ไล่ขึ้นไปนะครับ ถ้าเร็วไปก็จะมีภาพนิ่งทิ้งเอาไว้ช่วงท้ายนะครับ เพื่อให้ สมาชิกนะครับได้ตัดสินใจเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าโอเคนะเดี๋ยวยางอะไรเนี่ยผมมีให้แน่นอนนะครับแล้วก็นี่นี่นะฮะโอ้โหนี่คือเดิมสุดๆเลยนะฮะย้อนกลับไปเนี่ยเห็นไหมกันยาสองห้าสี่สามสี่สี่สี่ห้าโอ้โหนี่คือการจดในการพ่นสนิมนะครับในยุคนั้นนะฮะแม่มันเดิมจริงๆเอาละครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับราคา หกหมื่นสามพัน นะครับคุณก็เป็นเจ้าของได้นะครับถ้าโทรมาไวนะฮะโอเคครับแล้วก็สามารถต่อรองได้อีกสักนิดสักหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี สมาชิกช่องBigChornนะครับผมไปเอาละครับผมจบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Toyota Soluna มุมส้ม ปี เก้าสิบเก้า คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับสมาชิกช่องBigChornเท่านั้นนะฮะราคานี้เนี่ยผมไม่ต่อภาษีนะครับเพราะว่าต่อภาษีไม่กี่บาทเองนะครับแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับพรบอีกหกร้อยนะครับไปไป ซื้อพรบเป็นชื่อของคุณเองได้เลยนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทแลกกับสภาพนะครับมีจอมีกล้องนะครับยางใหม่ด้วยที่สำคัญนี่ยางใหม่ เพราะว่าจริงๆแล้วผมจะซื้อมาขายที่ ที่ทีแรกนะกะว่าเออซื้อมาสี่พันมาขายสี่พันห้าอย่างเงี้ยน่าจะไปไวนะครับแต่ว่าโอเคพอดีได้รถคันนี้มาแล้วก็ยางมันหมดสภาพนะครับก็เลยมาใส่นะครับดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับเอ่อโทรศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้านะครับเบอร์โทรเนี่ยผมจะขึ้นไว้ตั้งแต่หัวคลิปแล้วนะฮะก็ เอ่อต่างจังหวัดผมส่งได้นะครับแต่ว่ายังไงก็จะขอค่าส่งเพิ่มเติมนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับบิ๊กชอรถบ้านลาไปเลยนะครับผมสวัสดีครับ